สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็วานไปกดติดตามช่องสำรองของแอดด้วยนะครับชื่อช่องว่าเต็มตีนวัยรุ่นสล็อต วี สาม นะครับช่องนี้ก็จะลงเป็นของค่าย Pragmatic Play ครับกับค่าย No Limit City เนาะ สำหรับใครที่ชอบครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีกิจกรรมในช่องนี้ด้วยนะโอเคท่านผู้ชมไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยผมนะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับเต็มตีนวัยรุ่นสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผมจานแดนครับหรือว่าแอดแดน Channel นั่นเองท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพาไปเล่นเกมโลมาในค่ายเมกาเก้าห้าครับก็เป็นของอันนี้เป็นของโจ๊กเกอร์นะท่านผู้ชมก็มีท่านผู้ชมขอมาว่าแอดครับจากคลิปที่แล้วนะว่า ทำโลมาทุนน้อยให้ดูหน่อยทุนหนึ่งร้อยนะก็วันนี้เดี๋ยวจัดให้เลยท่านผู้ชมทุนมาหนึ่งร้อยบาทครับหวังว่ามันจะรอดแล้วกันนะดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเริ่มที่ bet หกก่อนแล้วกันนะเบาๆก่อนนะผู้ชม หวังว่าให้มันเข้าเร็วนะ ปั๊บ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  ก็สำหรับใครที่อยากให้ปั่นให้ก็ อี พี หน้านะท่านผู้ชม อี พี หน้าจะเป็น อี พี ยุทธคนดูนะครับแล้วก็เพิ่มเติมคือจะเป็นสูตรจากทางบ้านด้วยท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้เป็นสูตรหรือว่าทุนเท่าไหร่ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาไปออกคลิปหน้านะ เผื่อได้ขึ้นชื่อออกคลิปท่านผู้ชมแล้วทำไมมันหน่วงใส่หน้าผมวะเนี่ยอย่างหน่วงเลยวะ เจริญเจริญแล้ว อ่ะเดี๋ยวชวนคุยกันก่อนแล้วกันครับก็ล่าสุดผมเพิ่งลงไปในช่อง แอดแดน Channel ก็เล่นกิเลนไปท่านผู้ชมบอกเลยอย่างมันเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับสำหรับใครอยากไปดูไปติดตามก็ ไปกดติดตามได้เลยครับที่ช่อง แอดแดน Channel นะท่านผู้ชมนะ โลไม่ลงว่ะ ปั๊บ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 หลายโลเข้าสวยงามโลแถวสองโลลงแล้วเพื่อน โลมาโลมา ไม่มาว่ะท่านผู้ชม ได้มาสี่ อุ้ยสิงโตสวยงาม ได้มาแปด เฮ้ยจริงอยากได้พวกขวานหรือโล่เต็มหน้ามากกว่านะ มันดูมีแววที่จะรอดมากกว่าท่านผู้ชม ปั๊บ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 หายเข้า ขวานแถวแรกต้องลงแล้วเพื่อน ช่วงหลังมานี้รู้สึกว่า free game เข้าโคตรยากเลยท่านผู้ชมโอเคองุ่นตามองุ่นตามมีลายไหนต่อปะ ลายต่อต้องมาแล้ว มาเถอะเพื่อนเข้า free game เลยเนี่ย ถือว่าเข้า free game ไวไหมโอ้โหไม่ได้ท่านผู้ชมเสียดายว่ะ นี่มันสิบสี่ครับ ช่วงหลังนี้ผมไม่ค่อยได้ free game แบบพวก สิบรอบยี่สิบรอบเลยท่านผู้ชมโคตรยากตั้งแต่มีไอ้อ่างเปาซ้ายบนขึ้นมาที่ผมเปิดให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วท่านผู้ชมแล้วมันก็ค้างอีกแล้วมา เป็นอะไรของมันวะ เอามาแล้ว กำลังว่าจะกด ลองดูกดกดไปกดกดมาท่านผู้ชมมันจะได้หายค้างองุ่น ไม่ได้ครับ ปั๊บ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 ว่าวไปอีกหนึ่งแมตช์ โอเคไปต่ออีกสิบรอบเป็นเดิมไปแหละท่านผู้ชม ปั๊บสิงโตเข้า เอ่อไฮแถวสองมา โอ้โหจะลืนจะลืนนะ องุ่นเข้าสวย ไหแถวแรกแถวสาม มาเพื่อน ไม่ลงนะผู้ชม องุ่นเข้าอยู่ขอไหแถวสามอุ้ยโล่โล่เข้ายากจริงวันนี้ครับ เต็มแถวไม่ไม่มาให้ผมชมเลย โอ้ไม่ต่อว่ะ เดี๋ยวหมดรอบนี้อาจจะเพิ่ม bet นะถ้าทุนยังอยู่ประมาณเลยห้าสิบไปท่านผู้ชม ว่าวไปหนึ่ง ว่าวไปสอง เอออันนี้จ่ายอยู่แต่เสียดายนะน่าจะจ่ายไปนิดนึงแล้วรอมงกุฎลงมาท่านผู้ชมมันจะเข้าไวครับจ่ายต่ออยู่ องุ่นแถวแรกแถวสามมา ขวานแถวสองแถวสาม ได้หมดโอ้โหไม่มาท่านผู้ชมมาอย่างละครึ่งครับ อีกสี่หมุน สักทีสักทีโล่ลงแถวสองจัดมาเพื่อน เออมันต้องแบบนี้ขอไหลงแถวสามมาไหมา ปั๊บสวยขวานเข้าต่อเรียบร้อยเข้า free game ท่านผู้ชมอู้เจริญเจริญอ่ะ เหมือนเป็นบุญตาได้เห็น free game อ่ะหลังๆมานี่ผมไม่ค่อยได้เห็นเลยพูดจริง เห็นน้อยมากครับ มันให้แค่ free game สี่นะโอเคเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าข้างใน free game จะได้อะไรเนาะ ขอแบบแน่นๆนะเพื่อน เอาจัดไปหนึ่งดอก ให้แถวสามมา เต็มคอรอเต็มแข้งดิไม่ลงเลย ปั๊บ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 โลเข้าอยู่หายเข้าด้วยขอขวานแถวสองเพื่อนจัดมาแบบเบิ่มๆลืมบอกเลยท่านผู้ชมเวลาที่ผมเล่นตอนนี้อยู่ที่ประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับผมน่าจะลงคลิปไม่เกินสี่ทุ่มครึ่งแหละผมจะพยายามจะรีบลงรีบตัดรีบ render ให้ท่านผู้ชมดูนะ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บรอบสุดท้ายต้องว่าวเออไม่ว่าวว่ะเต็มข้อรอเต็มแข้งลั่นไปสามสิบหกท่านผู้ชม นี่มันใช่โลมาที่เรารู้จักไหมเนี่ย <laughs> โอเคกลับมาอยู่แดนกำไรครับได้มาสามสิบหกถือว่า ไม่น่าเกลียดท่านผู้ชม เพิ่ม bet ได้นะ โลเข้าต่อสวย มีอะไรต่ออีกป่ะเพื่อน มาแน่นๆ โอ้โหเจริญเจริญ ปั๊บปั๊บปั๊บโลเข้าอยู่ ขวานไหองุ่นมา โอ้ไม่มาเลยท่านผู้ชมเฮ้ยขวานไหองุ่นครบเลยนะเมื่อกี้ <laughs> อะไรของมันวะ องุ่นเดี๋ยวสาม จัดมาแบบอุ้ยเต็มคอล่อเต็มแข้งเต็มตีนไปดิวัยรุ่น องุ่นมาสวยไหแถวแรกไหแถวแรกเข้า free game เลย เข้า free game เลยเพื่อน ไม่มาว่ะท่านผู้ชมให้มาแค่สิบแปดครับโอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็น bet เจ็ดจุดห้าแล้วกันท่านผู้ชม ลองต่อต่อไปดูแล้วกัน ก็ตามที่บอกครับผมจะเริ่มทำสูตรคนดูนะก็คอมเมนต์ได้เลยท่านผู้ชมคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปขึ้นโชว์คลิปหน้านะท่านผู้ชมว่าใครได้ออกคลิปเนาะ ใครอยากขึ้นชื่อคลิปหน้าก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ เพราะว่าช่วงหลังนี้ผมจะเล่นแต่สูตรผมนะสิบรอบสิบรอบอะไรเงี้ย สวย ยาวไปดิโล่แถวแรก อือไม่ได้ท่านผู้ชม ได้มายี่สิบห้าครับ อยู่แดนบวกก็สบายใจ ว่าวไปหนึ่งดอก ปั๊บปั๊บปั๊บว่าวไปอีกหนึ่งดอก ปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้จ่ายอยู่เต็มข้อไปสิบห้าบาท ไหแถวสาม อืม เจริญเจริญเดี๋ยวหมดรอบนี้ผมเพิ่ม bet เป็น bet เก้านะ ลองไล่ bet ดูท่านผู้ชมอุ้ยสิงโตโอ้โหไม่จ่าย อย่างเชื่อเลยว่ะไวแถวหลังพร้อมมากท่านผู้ชมแต่ไม่จ่ายเลยครับ อุ้ยมงกุฎมงกุฎดูลายมงกุฎสิ โอ้โหเสียดายว่ะ อืม อ่ะเดี๋ยวเพิ่มเป็น bet เก้าท่านผู้ชมสิบรอบถ้าหมดนี่คือหมดตูดเลยนะถ้ามันไม่จ่ายเลยเนี่ย อืมว่าวไปหนึ่งดอก เอออันนี้จ่ายอยู่โล่แถวสามมา สักทีอะเพื่อน สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วท่านผู้ชมก็ลองไปดูได้ครับว่าผมอธิบายไอ้สายฟ้าด้านบนไปแล้วนะแล้วก็เปิดให้ดูด้วยครับว่าข้างในมันได้อะไรนะท่านผู้ชม ปั๊บสวย ไหลป่ะไหลป่ะ ไหลได้ป่ะนักรบแถวแรก ขอสูงไปท่านผู้ชม ปั๊บปั๊บปั๊บว่าวไปหนึ่งแมตช์ เอออันนี้ได้โล่อยู่ เนี่ยโบนัสมันลงมาขวางหลายรอบแล้วจะเข้าก็เข้าเฮ้ย หายไม่มีแถวสามท่านผู้ชม ไวสวย ต้องจ่ายต่อนะเพื่อน จ่ายต่อมา ไม่ต่อท่านผู้ชม ได้มาสิบสองครับ ค่าแกนตอนนี้น้อยจัดๆเลยครับ หมื่นเดียวอู้นักรบไวแถวหลังโคตรเยอะจะได้ใช้หรือเปล่าแค่นั้นแหละองุ่นโอเคได้ใช้อยู่แต่เสียดายครับไวมันจ่ายเบานะ มันได้เป็นองุ่นเนี่ย ต่อไหมไม่ต่อท่านผู้ชมได้มาสิบห้าครับ นี่มี big win สักรอบเองเหรอยังไม่มีเลยนะ เออ องุ่นมาต่อมา องุ่นมา เออมาจริงแต่ไม่จ่ายท่านผู้ชม bet สิบ bet สิบยัดเลยไหม กดมือเอาไหมท่านผู้ชมเอาลองดูเผื่อรอด เอาว่าไว้หนึ่ง อู้ตกใจมาเถอะ สักทีเพื่อนสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้ไม่จ่ายเลยท่านผู้ชม ตามระเบียบว่ะ เออมา จะเสียหรือจะได้เดี๋ยวคลิปนี้ผมลงเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะก็ตามนั้นเลยครับถือว่าวันนี้มาเล่นให้ดูว่าโรม่านไม่จ่ายหลังจากผมบวกกับมันมา สองสาม วันแล้วท่านผู้ชม เละเป็นน้ำเลยวันนี้อาจทุนน้อยก็จะเป็นอย่างนี้แหละผมถึงไม่ค่อยอยากเล่นทุนน้อยนะท่านผู้ชมโอเคสำหรับใครที่ดูถึงตัวนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมนะถ้าไม่แตกคลิปนี้ดูแล้ว ไม่สนุกกันก็อย่าด่าผมแล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยไปแก้มือใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามช่องสำรองชื่อช่องว่า แอดแดน Channel หรือว่าช่องเต็มตีนวัยรุ่นสล็อตปีสามก็อย่าลืมติดตามกันได้นะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมบ๊ายบายครับอย่าลืมดูตรงปักหมุดด้วยนะจ๊ะ